ทุกคนกินข้าว ตึงเด็ก ให้แลเนี่ย ให้ดูอันนี้ครับ ว้า เนี่ย ที่สุด ทุกคนเอ้ย ตักมา ตักมา นี่ ปุ๊บ น้ำชุบมันกุ้ง ที่ผัวบอกว่าอร่อยนักเลยนะ ทุกคน แค่เนี้ยวันนี้ กินน้ำชุบมันกุ้งกับลูกตอ สุดแล้ว มันที่สุดแล้วทุกคนเอ๋ย กลืนน้ำลาย ลูกตอดอง ลูกตอดอง กินเป็นไหม อ้าปากเลยทุกคน อร่อย ชอบกินมากๆ ชอบกินเป็นชีวิตจิตใจ อร่อยสุด แล้วมัน สุดยอด ฟิน เน้นๆ